หนังสือของช่องเจ็ดที่ร่อนออกมาเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็จริงๆเอ่อจริงๆเอ่อเราทราบกันก่อนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเอ่อทางช่องก็ได้บอกว่าเราก็จะมีจดหมายที่เหมือนเป็นการแจ้งเพื่อทราบให้ให้ให้ได้ทราบกันเลยสำหรับสื่อมวลชนด้วยอะไรเงี้ยนะคะอืม
ก่อนก่อนที่จะมีหนังสือออกมานี่ทางแพนได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ว่าไง
ก็จริงๆก็เป็นการเข้าใจกันอย่างดีค่ะผู้ใหญ่เองก็น่ารักมากแล้วก็ให้โอกาสอย่างดีมากคือจริงๆท่านก็บอกว่าจริงๆก็เหมือนเราเอ่อเหมือนเรียนจบจากที่หนึ่งมากำลังจะเอ่อเรียนไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นการเป็นการเอ่อเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งช่วงหนึ่งของการทำงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งท่านก็ยินดีในส่วนนี้แล้วแพนก็ได้เรียนว่าจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือช่องได้หรือว่าทำประโยชน์ให้กับช่องได้เนี่ยเราก็ยินดีมากๆไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามค่ะ
ตอน ตอนที่เข้าไปคุยกันล่าสุดทางช่องได้แบบว่าขอแบบสัญญาใหม่ไหมยื้อไว้ไหมอะไรไหมฮะ
สาเหตุหลัก
ก็มีการคุยกันค่ะแต่ว่าเราก็ได้ได้ตกลงไปในในในรูปแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วช่องเองก็ก็เขาเรียกว่าให้โอกาสที่ดีซึ่งกันและกันค่ะ
ๆเหตุผลหลักๆที่เราแบบอยาก
หลายคนจะมองว่าเป็นการลงดาบเลยออกหนังสือมาอะไรอย่างเงี้ยพี่แพน
อืม ไม่ค่ะจริงๆก็มีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเห็นนี่แพนเห็นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราเราทราบอยู่แล้วว่าทางช่องเองก็จะมีเอ่อจะมีจดหมายแบบนี้ออกมาค่ะ
อืมสำหรับเหตุผลหลักๆที่เราแบบอยากเป็นนักแสดงอิสระเพราะอะไรคะพี่แพน
อิสระ
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็เรียกว่าเอ่อ อยากทำอะไรที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆช่องเขาให้โอกาสต่างๆแพนมาเสมออยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าณวันนี้เรามีโอกาสได้เอ่อทำอะไรมากขึ้นเอ่อพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กำลังเอ่อเป็นเรื่องเรียนด้วยกำลังจะเริ่มทำดุษฎีนิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะจัดสรรเวลาในส่วนนี้แต่ว่าไม่ได้หายไปไม่ได้ drop หรือไม่ได้เบรกอะไรก็ยังทำทุกอย่างตามปกติเหมือนเดิมแต่เราก็อาจจะจัดสรรเวลาในส่วนนี้กันกันมากขึ้นสักนิดหนึ่งค่ะ
กระแสดราม่าในสังคมไหมฮะบอกเนรคุณเนรคุณอะไรเงี้ยแพน
มีค่ะก็เป็นปกติแต่ว่าในในในส่วนในส่วนในโลก social พื้นที่ของแพนเนี่ยส่วนมากก็จะน่ารักคือจะไม่ได้มีอะไรที่ที่ดูรุนแรงอะไรในในมุมแบบนั้นเท่าไรก็จะมีบ้างในในในคำแบบนี้แต่ว่าก็ก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคือ เชื่อมั่นในการตัดสินใจของเราค่ะ
มีโอกาสไปคิดมากซีเรียสเครียด
ก็เอ่อไม่ได้ซีเรียสค่ะแต่ว่าเข้าใจใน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 ความรู้สึกของแต่ละคนเนาะติดตามผลงานกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมแพนก็ยังยังคงทำงานเพื่อให้ได้ชมกันอยู่แล้วเราอาจจะมีความหลากหลายมีความแปลกใหม่มีอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันมากเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิสระในที่นี้คือเราอิสระยาวเลยหรือว่า สักพักดูโอกาสดูจังหวะอะไรอย่างเงี้ยว่าไงครับแพน
ก็ณตอนนี้เป็นแบบนั้นนะคะก็ก็ยังไม่รู้ว่าในในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆตอนนี้ยังอยู่ในสัญญานะเราก็จะหมดสิ้นปีเนาะสามสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วช่องเองก็ไม่ได้ไม่ได้ตีกรอบอะไรแพนเยอะอยู่แล้วคือเราก็ยังสามารถทำทุกอย่างตามปกติได้เหมือนเดิมคือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยทำก่อนหน้านี้ก็ยังไปช่วยไปมีช่องทางต่างๆที่เราทำกันอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับกระแสข่าวที่มาว่ามีช่องอื่นทาบแทนไปร่วมงานล่ะอันนี้มีมีจริงไหมฮะ
มีค่ะก็มีพี่ๆที่น่ารักที่ที่เอ่อ เรียกว่าจะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กันอะไรเงี้ยนะคะ ก็คงพิจารณาตามความสมควรกันต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ก็เดี๋ยวมีละครที่รอออกอากาศอยู่คือเรื่องรักเร่ของช่องเจ็ดวันจันทร์อังคารวันที่สิบสี่เนี่ยค่ะ เริ่มตอนแรกก็ยังยังลุ้นละครอยู่นะ ยังไม่ได้เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่ะ เราคงได้ plan อะไรกันต่อไปค่ะ
มีผู้จัดทาบมาเยอะไหมครับแพน
ก็ก็มีคุยคุยกันหลาย ๆ ท่านอะไรเงี้ยค่ะ
กี่เรื่องครับตอนนี้
ยังยังแล้ว <laughs> ยังยังก็ถือว่าได้มีโอกาสคุยอะไรเงี้ยค่ะ
เนื้อหอมเนื้อหอมเลยไหมฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้วางแผนอะไร เดี๋ยวคงเป็นหลังปีใหม่แล้วเดี๋ยวเราคงได้ได้วางแผนกันจริงจังอีกทีนึงค่ะ
กับกับละครของพี่อ้ำนี่มีโอกาสเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
ก็ถ้ามีโอกาสค่ะจริง
อ่า
ๆ ก็ตั้งแต่ plan ที่เราเอ่อทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังปีใหม่ คงได้วางคิวอะไรกันที่แน่นอนค่ะอืม
มีกระแสข่าวว่าทางช่องสามก็มีติดต่อมาขอค่ายเมเจอร์ละครสิบแปดบวกอันนี้มีจริงไหมครับ
เอ่อโดยถ้าเป็นลงรายละเอียดแล้วเป็นเป็นเรื่องของค่ายอันนี้ไม่ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากก็ถ้าคุยอาจจะมีกับคุยกับทางคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับปากหรือว่าอะไรเนาะก็ณตอนนี้ก็ก็รับผิดชอบในงานของเราก่อนเพราะว่ายังมีกิจกรรมของช่องที่เราเองก็ยังยังไปร่วมกันอยู่อะเนาะจริงๆก็ทำทุกอย่างปกติอะค่ะ
จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะพี่แพนจะไปอยู่ช่อง
ไปหมายถึงว่าอะไรนะคะ
หลายๆช่องมีผลงานหลายๆ
เออหลายๆช่อง
หลายๆช่องก
ช่องหลายๆเรื่องหลายผู้จัดไงครับ
็ ถ้ามีโอกาสค่ะเราก็เนาะยินดีค่ะยินดีอยากได้มีโอกาสลองทำอะไรที่ ที่ท้าทายตัวเองมากขึ้นค่ะ
อยากได้ประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าไงครับที่เราแบบอิสระที่เรา
แน่นอนค่ะมันก็เป็นเหมือนอีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอะเนาะเราถ้าเราได้มีโอกาสได้ลองอะไรที่มันหลากหลายเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มประสบการณ์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วเผื่อได้ลองอะไรที่มันเหมาะกับตัวเราจริงๆหรือมีคนคิดว่าเราสามารถ present ออกมาได้ในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยินดีที่จะลองทำในส่วนนั้นค่ะ
กับการเปลี่ยนแปลงเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือสำหรับการทำงานเลย
จริง ๆ แล้วแพนชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะ เพราะเรามีความเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ดีอะค่ะ แล้วก็ถ้าเราก้าวเนี่ยเราก็ได้ลองได้เรียนรู้ทุกอย่างเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี ก็รับปีใหม่พอดีค่ะ
กับการตัดกับการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนใหญ่ปรึกษาคุณแม่หรือว่าพี่หมีบ้างไหม
โอ้โฮคุณแม่นี่สำคัญอยู่แล้วค่ะ เราเราทำงานด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณแม่เองเราก็จะคุยกันอยู่แล้วถึงถึงสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ ก็ก็พร้อมเดินหน้าค่ะ
กับพี่หมีล่ะครับมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
มีค่ะมีก็ได้ได้พูดคุยกันเรียกว่าขอคำแนะนำกันดีกว่าปรึกษากันอย่างงั้นดีกว่าค่ะแต่ว่าก็ดูตามสมควรซึ่งเอ่อผู้ใหญ่ทางช่องเองเราก็มีโอกาสได้คุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอ่อท่านก็น่ารักแล้วก็ท่านก็ให้โอกาสดีๆกับแพนมาเสมอค่ะ
กับน้องใหม่ล่ะฮะมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
ไม่ได้เจอน้องเลยค่ะอืมไม่ได้เจอน้องเลยก็จะเห็นจากตามข่าวแล้วก็พี่ๆมาสัมภาษณ์อะไรกันเนี่ยเนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันโดยเป็นการส่วนตัวค่ะ
น้องก็โดนกระแสเยอะเหมือนกันเป็นไงฮะให้กำลังใจกันยังไงฮะ
ส่งกำลังใจให้น้องแล้วกัน <laughs> ค่ะอืม
<laughs>